ใช่ใช่ไปทำบุญมาค่ะ ก็ได้มีโอกาสเข้าไปกราบพระแก้วมรกตค่ะข้างใน
อันนี้ใครชวนใครไปเลย
ก็มีพี่ที่รู้จักเขาอยากจะพาเข้าไปค่ะพอดีวันเกิดพอดีก็เลยไปแล้วก็ชวนเพื่อนๆชวนพ่อแม่ไปด้วยเลย
เออเล็กก็ไปด้วย
เด็กก็ไปค่ะ
อันนี้เราชวนเล็กไปร่วมทำบุญด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแนวแล้วมาสายบุญแล้วค่ะ
ตั้งแต่
เพราะว่าเราชวนหรือเปล่าเป็นเพราะว่าเราชวนแบบว่าไปสายบุญหรือเปล่า
ก็ชวนค่ะ คือจริง ๆ แล้วมันมีอะไรดีๆก็ชวนชวนกัน
อย่างที่วันเกิดเป็นไงบ้างที่ได้ไปร่วมทำบุญด้วยกันแบบครอบครัวใหญ่เลย
ใช่ค่ะก็จริงๆไปหลายรอบแล้วค่ะ ไม่ได้เป็นแค่ครั้งนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าบางครั้งอาจจะแบบไม่ได้ลงรูปอะไรเงี้ย
เออมันเขาก็ลงรูป birthday เราเนาะ
ใช่ค่ะ
บอกว่าไข่ต้ม เออยังไงเล่าสิ
<laughs> ค่ะ ก็หน้ากลมเหมือนไข่ต้มอะค่ะ
เออ
แล้วแต่เขาคือเขาเรียกเราเองเลยหรือว่าอะไรยังไง
ค่ะ ก็เรียกว่าไข่ต้ม
แล้วเราเรียกเขาว่าอะไรคะเต้ย
ว้าย
เอ๊ะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อเรียกเอ็กปกติ
ค่ะ เรียกปกติ
เออไม่มีฉายาอะไรให้เขาหน่อยเหรอ
ค่ะ เดี๋ยวก็เอาไปพาดหัวเข่าอีกอาย
เรียกกันเองแบบว่ามีฉายาน่ารักน่ารักเรียกกันเป็นไงกันบ้างคะ
ค่ะ
แบบว่ามีฉายาเรียกกันแทนกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแต่ว่าทั่วๆไปทุกคนก็ต้องมีแหละเนาะเป็นแบบว่าเรียกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไม่อยากจะคิดแบบหาคำแทนเรียกอเล็กหน่อยหรอ
ค่ะ
เออมันแบลดีนะ
ค่ะ เอาเป็นไข่ต้มแค่นี้ก็พอแล้วอย่า ค่ะ อย่าเจาะลึกเลย ค่ะ
อ่ะจริงๆเขาให้ของขวัญเป็นตุ้มหู
ค่ะค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะตอนที่เขาให้
ก็ดีใจค่ะ ก็ไม่คิดว่าเขาจะซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ซื้อตุ้มหูให้วันเกิด
เหมือนเขาสั่งทำพิเศษจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 ค่ะ ไม่เป็นตุ้มหูปกติค่ะ
สั่งท
เออถูกใจไหมคะ
เราชอบไหมคะ
ก็ชอบค่ะ ก็ตื่นเต้นนะไม่คิดว่าจะซื้ออะไรอย่างเงี้ย ไม่คิดว่าจะซื้อมาให้
ใส่หรือยังคะ
ค่ะ ก็ใส่เรื่อยๆค่ะ
เออ
เขาอยากให้แบบเราติดตัวตลอดเวลา
อืม
เขาบอกงี้ป่ะคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาได้บอก
เขาก็จริงๆก็ซื้อมาก็อยากให้ใช้บ่อยๆแหละเนาะเขาก็ซื้อให้ก็คงแบบ happy กว่า ถ้าเกิดเราได้ใส่อะไรเงี้ย
ยังเหมือนเล็กก็บอกว่า
ตัวเขาเองดูใส่ใจเล็กๆน้อยๆเรื่องระหว่างเรา
ค่ะจริงๆเขาก็เป็นคนค่อนข้างละเอียดอ่อนค่ะ มีความเป็นแบบผู้หญิงแบบมีความละเอียดอ่อนมากกว่าเต้ยด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
เป็นความอ่อนโยน
เหมือนเขาก็อยากอวยพรวันเกิดเราเป็นคนแรกเนาะเหมือนเล็กบอก
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะและเป็นคนแรก
ก็เป็นคนแรกค่ะ จริง ๆ ก็มีคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยแหละแหมอย่าลงลึกเลย
ไปฉลองแบบกินข้าวดินเนอร์อะไรกันอย่างงี้ไหมคะ
เขิน วันนั้นมีค่ะ มีไปเขาพาไปกินข้าวตรงแบบแถวพระนครนะนั่งตุกๆแล้วก็ไปกินอะไรถูกๆอร่อยอร่อยค่ะ
ถูกใจเราไหมคะ
ดีค่ะ ชอบชอบอะไรแบบนั้นนะแบบที่แบบง่ายๆอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบหวือหวาไม่ต้องหรูหรา
เขาบอกมาก่อนหน้านั้นไหมว่าอยากจะพาเราไปแบบทัวร์หรือแบบนั่งแบบชิลๆอะไร
ก็มีบอกค่ะบอก
อ่ะ
โอเค
ย้อนถามที่ไปทำบุญกับครอบครัวหน่อยค่ะเป็นไง ยังไงบ้างหรือว่าคุณพ่อเล็กเจอคุณพ่อคุณแม่บ่อยมากน้อยขนาดไหน
ก็เจอค่ะก็เจอถามว่าบ่อยไหมก็ตามโอกาสถ้าเกิดได้เจอเขาก็โอเคค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็คุยกันสนุกดีเลยเขาเป็นคนแบบ สบายๆขำๆของเขาอยู่แล้ว
แสดงว่าเขาก็ต้องไม่มีเกรงอะไรอย่างงี้ไหม
เขาว่ายังไงบ้าง
ไม่เก่งค่ะก็คงแรกๆแหละเจอแรกๆอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ชิวๆค่ะ
พ่อแม่ไฟเขียวป่ะเปิดโอกาส
ก็ดูไปเรื่อยๆค่ะดูไปเรื่อยๆ
พ่อแม่ถามไหม
เขามีคอมเมนต์ถึงเล็กยังไงบ้างไหมคะเต้ย
ก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะเขาก็ดีค่ะเล็กก็มาแบบสร้างสีสันความตลกอะไรเงี้ย
เขามีฝากฝังอะไรไหมคะแบบให้ดูแลเรา
ไม่ค่ะพ่อแม่เต้ยเป็นแบบว่าไม่ได้ต้องมานั่งฝากฝังหรือว่าอะไรอย่างงี้อยู่แล้วเขาก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวลูกสาวเขาด้วยแล้วก็รู้ว่าเราทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ดีอยู่แล้วอะค่ะ
อย่าง
ความสัมพันธ์เราอยู่ในสายตาผู้ใหญ่
ใช่ค่ะตลอดค่ะก็คือเวลาจริงๆตั้งแต่แบบตั้งนานแล้วอะค่ะเวลามีอะไรเต้ยก็จะบอกคุณพ่อคุณแม่ก็จะรู้ตลอด
ตอนนี้ก็เป็นแฟนกันเต็มตัวแล้ว
ไม่รู้
มีแบบมีโอกาสขอหรือแบบคุยเรื่องสถานะที่มันชัดเจนมากขึ้นหรือยังคะ
ไปถามคนนู้นดีกว่าค่ะ
ถ้าเขาขอล่ะ
ค่ะ ก็ดูไปเรื่อยๆชิว
เหมือนตอนนี้เริ่มเปิดตัวกันมากขึ้นอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ๆก็ไม่อยากที่จะต้องมานั่งเครียดหรือว่ากังวลอะไรค่ะก็อยากให้มันเป็นธรรมชาติสบายๆแต่ว่าก็ไม่ได้ส่วนตัวไม่ได้เป็นคนหวือหวาอะไรอย่างนั้นอยู่แล้ว
ณตอนนี้สถานะเรียกว่าอะไรดีคะเต้ย
ค่ะ ไปถามคนนู้นดีกว่าค่ะ
ตอนนี้คือเราไม่ได้กดดันเรื่องแบบมีคนจับจ้องก่อนหน้านี้ที่เราเปิดตัวแรกๆป่ะคะ
ค่ะ ไม่ได้กดดันแล้วค่ะตอนนี้ก็ใช้ชีวิตปกติอะไม่อยากเครียดแล้วก็คือเต้ยก็รู้สึกว่าไม่เราไม่ได้ทำอะไรผิดอะเนาะค่ะ
อย่างทริปอังกฤษเป็นไงคะ
ค่ะ ค่ะ
อังกฤษใช่ไหมที่ไป
ใช่ใช่ค่ะก็สนุกดีค่ะขับรถเที่ยวมีเพื่อนๆด้วยค่ะ
มีเวลาสวีทกันไหมคะ
ค่ะ
มีเวลาไปสวีทกัน
ก็มันก็ด้วยแบบความสวยงามของเมืองอะไรเงี้ยไม่ถึงขั้นสวีทหรอกค่ะก็ไปสนุกสนุกมากกว่า
ถือเป็นทริปแรกที่ได้มีโอกาสไปเที่ยวด้วยกันไหมคะ
ค่ะ ก็อะไรแบบนั้นด้วย
เป็นไง
ก็ดีค่ะดีค่ะเขาก็ดูแลค่อนข้างดูแลดี
ไม่มีลูกคู่
ค่ะเดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวก่อนถ้าอยากลงเมื่อไหร่เดี๋ยวลงค่ะ
ทริปนั้นยังเขินอยู่หรือยังไงคะ
ค่ะ ก็เนี่ยแหละลงแบบนี้แหละค่ะอย่าโฟกัสเรื่องรูปคู่เลย <laughs> จริงๆเดี๋ยวจะกลายเป็นแบบว่าอุ๊ยจะลงดีไหมหรืออะไรอย่างงี้ค่ะ
แต่มีถ่ายไว้นะคะ
ค่ะก็มีบ้างค่ะแต่ว่ายังไม่ได้โพสต์ค่ะ
เก็บไว้ก่อนเนอะ
ค่ะเก็บไว้ก่อนค่ะ
อย่างทริปแรกที่ไปด้วยกันเป็นไงบ้างคะไปเที่ยวต่างประเทศ
ค่ะใจตังเดี๋ยวโพสต์ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นค่ะ
ทริปแรกที่ไปเที่ยวด้วยกันเป็นไงบ้างคะที่ไปเที่ยวแบบหลายๆวันอะไรอย่างเงี้ยนาน
ก็ดีค่ะก็ดีคือค่อนข้างเป็นคนที่แบบชิลๆสบายๆอยู่แล้วค่ะแล้วก็เหมือนชอบเที่ยวอ่ะเหมือนกันแล้วก็เขาก็หาร้านอาหารนู่นนี่แต่ก็ถ่ายรูปไปมันก็ชิลๆไม่ได้มีอะไรเครียดหรือว่าทุกอย่างมันก็ happy ดีค่ะ
มีคนแซวเลยว่าแบบตั้ง แบบของการ เริ่มแบบทำบุญเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้
เป็นคนดีขึ้น
เออก็ชวนไปไง
เออ
ไปทำดีๆอะไรอย่างงี้บ้างทำบุญแต่ว่าจริงๆอะเขาก็ทำอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบโอเคไปสร้างนู่นสร้างนี่เหมือนที่เต้ยทำอะไรเงี้ยก็เต้ยมีโอกาสได้ไปสร้างแบบเจดีย์สร้างอะไรเงี้ยก็ชวนเขาไป
อืม
หลังจากนี้มีทริปอีกไหมคะ
ยังไม่ได้คิดค่ะ
อืม